สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม M Power ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา รีวิวตัวเจ้ากล่อง Power Box กล่องนี้นะครับ ซึ่ง กล่องนี้นะครับผม ใช้มาแล้วประมาณสักหนึ่งปีน่าจะได้นะครับสำหรับ Power Box ตัวนี้ แล้วก็มีเพื่อนสมาชิก YouTube นะครับถามกันเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ มันใช้งานแล้วมันเป็นยังไงนะครับน่าซื้อไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับให้ดูว่าหลังจากที่ผมไปใช้งานมานะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาสเปคคร่าวๆไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้ดูคลิปที่ผมเคยรีวิวตั้งแต่ปีที่แล้วไปไว้นะครับก็เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับสำหรับเจ้ากล่อง Power Box กล่องนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณนะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับกว่าบาทนะครับอันนี้อยู่ที่ช่วงของ แต่ละร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับก็ลองเข้าไปหากันดูนะครับกล่อง Power Box ชื่อว่ากล่อง Power Box ของ KOI นะครับตัวนี้ ความจุของกล่อง Power Box ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สิบสอง แอมป์นะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักนี้ประมาณไม่ถึงสามกิโลนะตัวนี้ผมว่านะน้ำหนักเบามากเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นชนิดของแบตที่อยู่ในในกล่องนี้นะครับชนิดแบตเนี่ยเป็นชนิดแบตลิเธียมธรรมดานะครับก็ ความจุไฟก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุด ห้า ถึง สิบสองจุดหก นะครับเต็มที่จะดันไปถึงแค่ สิบสาม โวลต์ประมาณนี้นะครับใช้ได้ต่ำสุดก็ประมาณ สิบ จุดหก ก็น่าจะตัดแล้วนะครับสเปคต่อมาจะเป็น มีอินเวอร์เตอร์ในตัวนะครับตัวนี้ก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องจ่ายไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เป็นแบบ modify sine wave นะครับไม่ใช่คลื่นเสมือน บ้านเรานะครับจะเป็นคลื่น modify ก็คือ จะไม่เหมาะกับใช้กับพวกที่เป็นพัดลมนะครับหรือพวกที่มีมอเตอร์นะครับจะไม่เหมาะโดย สิ้นเชิงเลยนะครับตัวนี้นะครับกำลังที่จ่ายให้นะครับในสเปคเขาบอกว่าสามร้อยวัตต์แต่ผมเอามาใช้งานจริงนะครับ ผมใช้กับตัวนี้นะครับ ใช้กับหม้อหุงข้าวตัวนี้นะครับหม้อหุงข้าวตัวนี้เนี่ย กำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณสองร้อยวัตต์นะตัวนี้นะ หม้อหุงข้าวตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณสองร้อยวัตต์นะครับ ผมใช้ไปแล้วมันตัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองดู ลองให้ดูในท้ายๆคลิปนะครับ ตามที่ผมสรุป ตัวนี้นะครับ ไฟสองร้อยโวลต์ตัวนี้เนี่ยที่ผมลองใช้อยู่แล้วมันจะใช้ได้แค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับประมาณนี้ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับเพราะ หม้อหุงข้าวสองร้อยวัตต์มันตัดนะครับ ต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ที่มันใช้ได้นะครับที่ผมเอาไปใช้แล้วมันไม่มีปัญหานะครับ ก็จะมีพวก ถ้าเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับก็จะเป็นพวกชาร์จกับ มือถือแบบนี้นะครับก็เขาจะแถมสายชาร์จมาให้นะครับ เสียบตรงนี้นะครับ เสียบตรงช่องเขาจะมีช่อง ยู เอส บี ให้นะครับตัวนี้มันจ่ายไฟออกแค่ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับจะไม่ชาร์จเร็วนะครับ นี่มี ยู เอส บี ให้สองช่องประมาณนี้นะครับ ก็เสียบได้นะครับ <coughs> แล้วก็จะเป็นพวกนี้นะครับพวกชาร์จแบตของ GoPro นะครับ ชาร์จแบตของ กล้องมือถือชาร์จแบตโน้ตบุ๊กอันนี้ประมาณนี้นะครับใช้ได้ไม่มีปัญหา ที่สูบลมไฟฟ้านะครับที่กำลังวัตต์ที่ประมาณหนึ่งร้อยวัตต์ใช้ได้นะครับแต่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ใช้ไม่ได้นะครับ พัดลม ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่มีเสียงดัง พัดลมแบบนี้นะครับใช้ได้นะครับพัดลมตัวนี้ขนาดเล็กนะครับ และผมได้ทดลองกับพัดลมขนาดสิบ หกนิ้วนะครับที่เราใช้ตามบ้านนะครับใช้ได้ครับ แต่พัดลมมันมีเสียงดังและมันใช้ได้ไม่นานนะครับใช้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็หมดนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้เครื่องคร่าวๆนะครับเพราะมีหลายคนถามกันเข้ามาว่า ซื้อมาแล้วบางทีมันเปิดไม่ติดมันเป็นเพราะอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับถ้าเราซื้อมาแล้วนะครับ รูนี้ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าผมผมไปเจาะเองนะครับ <coughs> ทีนี้ปุ่มนี้นะครับปุ่มแรก ปุ่มนี้ถ้าเราเปิดที่เขียนว่าสิบสองโวลต์ ตรงนี้นะครับที่เขียนว่าเนี่ยนะครับ จะเป็น on อ่าสิบสองโวลต์กับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ปุ่มนี้นะครับถ้าเราเปิดขึ้นมาแล้วอย่างนี้เนี่ยแล้ว ถ้าไม่มีตัวเลขขึ้นตรงนี้นะครับ แสดงว่านะครับ ทางร้านไม่ได้ชาร์จแบตมาให้เรานะครับเราจะต้องทำการชาร์จแบตนะครับ ทีนี้การชาร์จแบตนะครับ ที่เขาแถมมา <coughs> ก็คือตัวนี้นะครับตัวที่ร้านแถมมาให้นะครับ จะเป็นสิบห้าโวลต์สามแอมป์นะครับก็จะใช้เวลาชาร์จประมาณสัก สี่ถึงห้าชั่วโมงนะครับตัวนี้ถึงจะเต็มนะครับความจุของแบต การชาร์จนะครับ ผมเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับทีนี้ มีบางคนนะครับ เข้าใจว่าตรงช่องนี้นะครับที่เขาเขียนว่า output ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับสองช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับเป็นช่องที่จ่ายไฟออกนะครับสิบสองโวลต์ คือแบบนี้ นี่ เสียบไฟเข้ามาแล้วมันมันชาร์จนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมไม่แนะนำให้เสียบชาร์จแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับจริงๆนะครับ มันมีช่องข้างหลังนี้นะครับที่เขา ให้มานะครับตรงเนี้ยนะครับเนี่ยคือช่องที่ ชาร์จแบตเตอรี่จริงๆนะครับเราต้องชาร์จตรงนี้นะ เสียบเข้าไปแบบนี้ปุ๊บนะครับ <coughs> ทีนี้ข้างหน้านะครับเราก็เปิดตรงไฟสิบสองโวลต์ดูนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ อันนี้แบตผมเต็มแล้วมันจะไม่วิ่งนะครับถ้าแบตยังไม่เต็มมันจะขึ้นสถานะการวิ่งไปวิ่งมาของแบตนะครับจะประมาณนี้นะครับนี่คือ การชาร์จแบตของ Power box ตัวนี้นะครับต่อมาจะเป็นปุ่มนี้นะครับปุ่ม อินเวอร์เตอร์นะครับเปิดขึ้นมานะครับ ไฟเขียวตรงนี้จะติดนะครับนี่ <coughs> ไฟเขียวตรงนี้จะติดนะครับ ถ้าไฟเขียวตรงนี้ไม่ติดก็แสดงว่า มันจะไม่ติดก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่มันหมดนะครับตรงนี้นะครับเปิดไฟสิบสองโวลต์ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ไฟตรงนี้ไม่มีเปิดอินเวอร์เตอร์มันก็จะไม่ติดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราเปิดมาแล้วนะครับไฟแดงติดค้าง แสดงว่าตัวเครื่องนะครับมีปัญหานะครับ มีปัญหานะ ถ้าซื้อมาแรกๆเนี่ยให้ส่งเคลมที่ร้านได้เลยนะครับเพราะมันมีปัญหานะครับ โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ชาร์จไฟ พวกแบตเตอรี่มือถือพวกกล้องเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้สายที่เขาแถมมาให้นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับอ่า ชาร์จเข้านะครับแต่จะเป็นชาร์จแบบธรรมดานะครับไม่ได้เป็นชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จแบตของ GoPro นะครับที่เป็น Type C นะครับอ่าอย่างตัวนี้ GoPro นะ ก็ชาร์จได้ปกตินะครับ อืม อ่านะครับนี่ไฟแดงติดตรงนี้นะก็แสดงว่าชาร์จ ประมาณนี้นะครับ อ่าสิบสองโวลต์ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็แบตพวกแบตมือถือ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ลองให้ดูนะครับ ที่ทางร้านเนี่ยเขาบอกว่ามันสามร้อยวัตต์เนี่ยมันไม่ถึง ยังไงผมก็ยังการันตีนะครับว่าเครื่องตัวนี้ใช้ได้ไม่ถึงสามร้อยวัตต์นะครับ หม้อหุงข้าวตัวนี้สองร้อยวัตต์นะครับผมเคย test ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนใช้งานจริงคลิปนั้นผมก็ test นะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่า ผมเปิด อ่าผมเปิดอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับตอนนี้อินเวอร์เตอร์ติดแล้วนะ ปึ๊บ ตรงนี้ไฟสีเขียวติด อ่านะครับ อันเนี้ยมันขึ้นขึ้นอุ่นใช่ไหมครับทีนี้พอผมจะกดตัวนี้ลงนะ อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับ อ่าเห็นไหม ไฟแดงมันกระพริบครับ นี่ครับ เราก็ต้องปิดนะนะครับ นี่คือมันเกินเกินกำลังของอินเวอร์เตอร์ครับมันก็จะตัด พอมันเป็นอย่างนี้เราปิดแล้วก็เปิดใหม่มันก็จะหายนะครับ แล้วทีนี้อ่ะผมลอง ใช้กับพัดลมตัวเล็กอย่างนี้นะ พัดลมตัวเล็กแบบนี้นะครับ อ่ะนี่ใช้ได้นะครับพัดลม พัดลมใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับตัวเล็ก และไม่มีเสียงดังด้วยนะพัดลมขนาดนี้นะครับขนาดเล็ก นะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ยัง ยืนยันนะครับว่า Power box ตัวนี้มันใช้ งาน เกินหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ไม่ได้นะครับ เพราะหม้อหุงข้าวใบเนี้ยนะครับ มัน สองร้อยวัตต์นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่น้ำแต่จริงๆมันมันก็ควรจะใช้ได้ถ้าบอกว่าสามร้อยวัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ฟันธงว่ามันใช้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์แล้วกันนะครับประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวสุดท้ายนะครับผมจะเอาไปลองกับ พัดลมตัวนี้นะครับจนแบตหมดนะครับ ดูว่ามันจะใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ และใช้กับพัดลมบ้านนะครับขนาดสิบหกนิ้วนะครับจนแบตหมดจะใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันนะครับเป็นแบบ time lapse ให้ดูกันจะๆไปเลยว่า มันใช้ได้นานไหมสมควรซื้อไหมนะครับสำหรับตัวผมนะครับที่ใช้มาประมาณสักหนึ่งปีนะครับของตัวนี้ อ่า ผมก็ต้องถามย้อนกลับไปว่าคนที่สนใจซื้อนะครับจะเอาไปทำอะไรนะครับเช่นจะเอาไปแค่ชาร์จแบตมือถือนะครับชาร์จ แบตกล้อง GoPro ชาร์จ กล้องโทรศัพท์นะครับพวกนี้ ชาร์จแบตของพวก ตะเกียงแคมปิ้งแบบนี้นะครับหรือชาร์จ พัดลมนะครับที่เป็น Type C หรือ Micro ยู เอส บี นะครับที่เป็นชนิดเดียวกันกับ พวกมือถือนะครับผมว่าอันเนี้ยใช้ได้ไม่มีปัญหาหนึ่งคืนเนี่ยผมว่าเหลือๆนะครับคือเป็นแบต สำรองของพวกอุปกรณ์เคลื่อนที่ หรือแม้แต่โน้ตบุ๊กเนี่ยผมว่าได้ประมาณสักสองรอบน่าจะหมดนะครับเพราะมันใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะ ถ้าเป็นพวกหกสิบห้าวัตต์เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะมันกินไฟพอสมควรนะครับแต่มันใช้ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเอาไปใช้กับพัดลมนะครับ พัดลมแบบนี้ ใช้ได้ครับ แต่ถ้า ขนาดที่ใหญ่กว่านี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับอันนี้คือจากที่ผมไปใช้งานมาไม่แนะนำนะครับ เต็มที่นะครับก็เป็นแค่อุปกรณ์เหมือนกับเป็น power bank ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะครับหรือใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เล็กๆน้อยๆเช่น ที่สูบลมของ เตียงเป่าลมอะไรประมาณนี้มันใช้ได้นะครับถ้าใช้เกินกว่านั้นผมไม่แนะนำนะครับสำหรับผมฟันธงว่า ถ้าจะเอาไปใช้แบบจริงจังนะครับผมไม่แนะนำนะครับหรือใครอยาก จะเอาไปลองทดสอบดูอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับท้ายคลิปก็ลองไปดูกันนะครับว่า พัดลมตัวนี้จะอยู่ได้กี่ชั่วโมงและพัดลมบ้านสิบหกนิ้วจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับสำหรับผม ก็รีวิวประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ